ครับ นี่คือเกาะภูเก็ตนะครับผม อ่า อันนี้คือด้านหลังผมจะเป็น เกาะมะพร้าวนะครับ อันนี้เราจะพามาเที่ยวภูเก็ตกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกาะกันนะครับ ตามมาเลยครับ นี่นะครับถึงเกาะมะพร้าวแล้วนะครับผม ถึงท่าเทียบเรือนะครับต้องนั่งเรือหางยาวมานะครับผม นั่งจาก แหลมหินซีฟู้ดนะครับผม มาเกาะมะพร้าวนะครับนี่นะครับเกาะมะพร้าว ที่นี่จะมีโรงแรมอยู่ประมาณสามโรงแรมนะครับ มีโรงแรมเดอะโคโคนัทไอแลนด์แล้วก็บูฮาซารีแล้วก็ จินดาริน รีสอร์ทนะครับ มาครับผมเดี๋ยวเราจะไปเทียบเรือกัน ค่าบริการต่อคนนะครับผมถ้าข้ามเกาะมาก็ประมาณยี่สิบบาทครับ ห้าคนก็ร้อยนะครับผมแต่ใครจะรีบมาคนเดียวก็ประมาณหนึ่งร้อยบาท นะครับ ท่าเลยนะครับ เดี๋ยวลงเรือแป๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้น สามล้อกันนะครับผม บรรยากาศดีมากครับผมภูเก็ต อันนี้เขาเรียกว่าบ้านเกาะมะพร้าวนะครับผมตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ ครับผมดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ทะเลสวยมาก อีกฝั่งนู้นฝั่งนี้จะเป็น เมืองนะครับผมเมืองภูเก็ตแต่ฝั่งนี้จะเป็นเกาะนะครับ เกาะเล็กๆครับ อันนี้จะเป็นรถชาวบ้านนะครับ ที่สัญจรไปมานะ สะพานยังข้ามไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอน ขึ้นรถสามล้อกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับสามล้อ
อย่าลืมไปพูดนะ
อ่าตอนนี้เราก็ถึงมาได้ กลางหมู่บ้าน
ให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา ยามที่เธอเหงา ฉันจะรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า เธอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องทางที่ดีที่เราสองนั้นต้องแยกจากกัน อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้จัก เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องท้อถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้า ก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน เธอไม่ได้ผิด ผิดก็ที่ฉัน ที่ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลย ปล่อยให้เธอฝันได้แต่ฝันได้แต่ฝันอยู่อย่างเคย ให้ไม่ได้อย่างใคร อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณท่าจะกลับแล้วนะครับ ไปขึ้นเรือกันนะครับ กำลังกลับนะครับผม ตอนนี้เรามาถึงฝั่ง อำเภอเมืองภูเก็ตแล้วนะครับ กลับมาจากเกาะมาจากฝั่งนู้นนะครับ มานั่งเรือประมาณห้านาทีครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้เป็นเรือเฟอร์รี่นะครับ ภูเก็ตเกาะยาวกระบี่นะครับ นี่นะครับบรรทุกสินค้า คนแบบนี้ครับลูกค้าต่างๆได้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องน้องสตางค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกับพวกเราใหม่ในคลิปหน้า